มาดูเรื่องของบัตรทองกันหน่อยนะครับบัตรทองหรือบัตรสามสิบบาทนะครับภายในสิ้นปีนี้เราก็จะสามารถที่จะใช้ที่ไหนก็ได้นะครับบัตรทองทำฟันฟรีด้วยบัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวนะครับเผื่อใครที่เป็นผู้สูงอายุนะครับที่มีบัตรทองอยู่นะฮะก็สามารถไปตรวจเช็คสุขภาพฟันได้นะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับจะไปหาหมอฟันทีเนี่ยเสียเป็นพันนะฮะไม่ต่ำกว่าห้าร้อยบางคนเป็นพันนะครับแต่ถ้าท่านมีสามสิบบาทนะฮะรักษาทุกโรครักษาได้ทุกที่แล้วเนี่ยนะครับในหลายพื้นที่ในหลายจังหวัดนะครับสิทธิประโยชน์ทันตกรรมในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับเป็นสิทธิบัตรทองนะครับทันตกรรมส่งเสริมป้องกันนะคนไทย ทุกสิทธิการรักษานะครับสามารถรักษาอะไรได้บ้างนะครับ ก็ไปตรวจสุขภาพช่องปากนะไปขัดทำความสะอาดฟันนะครับสำหรับอันนี้สำหรับหญิงตั้งครรภ์นะครับแล้วก็มีการทาฟลูออไรด์นะอย่างที่ทุกคนเห็นที่อยู่หน้าจอนะครับนะท่านไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผมจะอาจจะไม่ได้สรุปให้หมดนะครับเพราะว่ามันเยอะมากๆนะครับทีนี้เนี่ยท่านสามารถไปทำอะไรได้อีกนะไปถอนฟันอุดฟันนะขูดหินปูนรักษาโพรงประสาทฟันน้ำนมนะใส่เพดานเทียมในเด็กปากแหว่งเพดานโหว่ผ่าฟันคุดอันนี้ตามข้อบ่งชี้ของทันตแพทย์นะครับแล้วก็รักษาโรคที่เกี่ยวกับช่องปากนะครับ ส่วนอะไรบ้างที่บัตรทองนั้นไม่คุ้มครองครับก็คือการทำเพื่อความสวยงามโดยไม่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์นะการตรวจวินิจฉัยและก็รักษาที่เกินความจำเป็น สวยงามหมายความว่าอะไรในช่องปากก็คือการจัดฟัน นะการจัดฟันอันนี้จะไม่เกี่ยวนะครับถ้าท่านมีแบบขูดหินปูนถอนฟันมันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างนะผ่าฟันคุดขูดหินปูนถอนฟันอุดฟันอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องพื้นฐานอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะนำบัตรสามสิบบาทนะครับไปใช้ได้ผมก็ว่ามันก็ดีนะนะครับแล้วก็ขั้นตอนการรับบริการการเข้ารับบริการเนี่ยนะครับผู้ที่มีสิทธิ์บัตรทองสามสิบบาทสามารถที่จะเข้ารับบริการทันตกรรมที่หน่วยงานบริการประจำตามสิทธิหรือหน่วยงานบริการปฐมภูมิได้ทุกที่ทุกแห่งนะครับเพียงแค่ นำบัตรประจำตัวประชาชนไปก็สามารถใช้บริการได้แล้วนะครับนอกจากนั้นครับยังเข้ารักษาได้ที่คลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่นในจังหวัดนำร่องสามสิบบาทรักษาทุกที่นะครับ โดยจะได้รับบริการห้ารายการที่คลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่นนะครับก็ลองไปหาดูนะครับว่าในพื้นที่นั้นมีให้บริการหรือเปล่านะครับ